ปัจจุบันสื่อโซเชียลมีเดียถือว่าเป็นสื่อใหม่ที่ได้เข้ามามีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นช่องทางการสื่อสารระหว่างกันเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส สามารถเข้าถึงได้ง่ายทุกเพศทุกวัย เทศบาลเมืองป่าตองให้ความสำคัญในการสื่อสารกับประชาชน เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่ประชาชนต้องรับรู้ อีกทั้งภารกิจผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ในแต่ละสัปดาห์ ในรูปแบบสื่อมัลติมีเดียหลากหลายชนิด เช่นรายการข่าวประจำสัปดาห์ สกู๊ปข่าวพิเศษ อินโฟกราฟิก ข้อมูลมาตรการป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อให้ประชาชนเมืองป่าตองไม่พลาดทุกข่าวสารต่างๆ เทศบาลเมืองป่าตองมีช่องทางประชาสัมพันธ์ออนไลน์ที่หลากหลาย 1. Facebook ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง เป็นช่องทางอัปเดตข่าวสารทุกประเภทจากเทศบาลเมืองป่าตอง เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นและแจ้งเรื่องราวต่างๆ ผ่านช่องทางโพสต์หรือกล่องข้อความ 2. เว็บไซต์ป่าตอง www.patongcity.go.th เป็นช่องทางอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวด้านการบริการทุกด้าน ข้อมูลจำเป็นสำหรับการติดต่อราชการ และเอกสารให้ประชาชนดาวน์โหลดสำหรับติดต่อหน่วยงานราชการต่างๆ และการประชาสัมพันธ์โครงการกิจกรรมต่างๆ พร้อมช่องทางลงทะเบียนออนไลน์ หรือแจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ออนไลน์บนหน้าเว็บไซต์ เข้าใจง่าย สะดวก และรวดเร็ว 3.
แอปพลิเคชันเทศบาลเมืองป่าตอง
อัปเดตทันทุกข่าวสารเมืองป่าตอง แจ้งเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆที่ App Store สำหรับระบบ iOS และ Google Play Store สำหรับระบบ Android 4. YouTube Channel เทศบาลเมืองป่าตอง เป็นอีกหนึ่งช่องทางประชาสัมพันธ์รายการข่าว รายการพิเศษมากมาย รายการป่าตอง Weekly News สรุปข่าวสาร ภารกิจประจำสัปดาห์ โมชั่นกราฟิก ข่าวประชาสัมพันธ์ ข้อปฏิบัติที่ควรทราบ รายการ Patong Talk ไขทุกข้อข้องใจ ตอบทุกประเด็นสงสัย และไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในสภาเทศบาลเมืองป่าตอง รายการป่าตอง Special แนะนำสารพันความรู้สิ่งที่น่าสนใจ และเทรนด์ใหม่ในเมืองป่าตอง ช่องทางสื่อประชาสัมพันธ์ออนไลน์ต่างๆ ของเทศบาลเมืองป่าตอง จะทำให้ประชาชนทุกท่าน ไม่พลาดกับข่าวสารข้อมูลองค์ความรู้ ข้อปฏิบัติตนตามมาตรการต่างๆ ของทางราชการ เพื่อไม่ให้พลาดทุกการเคลื่อนไหวของเมืองป่าตอง ขอเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่าน ติดตามทุกช่องทางการประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองบนแพลตฟอร์มต่างๆ ป่าตองพร้อมเดินหน้าพลิกฟื้นป่าตองเป็นเมืองที่ไม่มีวันตาย